ในรอบสื่อมวลชนหรือเปล่าครับใช่ไหมฮะ ในรอบสื่อมวลชนใช่ไหมครับ
ผู้เกษียณออกไปทางประตูนะคะ
แจกพื้นที่นะครับให้เป็นช่องทางเดินได้ด้วยนะฮะ
เมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบ กันยายน ที่ห้องทัพพระยา ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธีแสดงมุทิตาจิต แด่ผู้เกษียณอายุราชการเมืองพัทยา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ และกล่าวแสดงมุทิตาจิต แก่ผู้เกษียณอายุราชการ โดยมีคณะผู้บริหารเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา พนักงานและพนักงานจ้างเมืองพัทยา เข้าร่วม ซึ่งในปีนี้มีผู้เกษียณอายุราชการจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสอง ท่าน ทั้งนี้นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ได้กล่าวอวยพรแก่ผู้ที่เกษียณอายุราชการ ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทั้ง สามสิบสอง ท่าน ได้สร้างผลงานที่มีประโยชน์แก่เมืองพัทยา และประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก คุณงามความดี ความเสียสละ ความทุ่มเท ความมุ่งมั่น และอื่นๆ ในงานที่รับผิดชอบ ตลอดจนทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทั้งหลายมีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งโดยตรงและทางอ้อม ถือเป็นแบบอย่างที่ดีต่อบุคคลทั่วไป และบุคลากรของเมืองพัทยา ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย ปกป้องคุ้มครองทุกท่าน ให้มีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขในชีวิตหลังเกษียณตลอดไป ทั้งนี้บรรยากาศในงานแสดงมุทิตาจิต พบว่าเป็นไปอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง
อ่าเดี๋ยวที่เหลือตั้งแถวนะครับไม่ต้องขึ้นเลยครับที่เหลือตั้งแถวครับรอผู้เกษียณอายุราชการลงมาครับ
เรียนเชิญผู้เกษียณทุกท่านนะคะเดินออกมาแล้วก็ผู้บริหารอยู่สองฝั่งก็ได้นะคะแล้วส่งผู้เกษียณออกไปทางประตูนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไป
แจกพื้นที่นะครับให้เป็นช่องทางเดินได้ด้วยนะฮะ
เชิญเชิญพี่ๆผู้เกษียณท่านไหนที่รับดอกไม้เสร็จแล้วเรียนเชิญลง มีเสื้อ เอฟ ซี ด้วยนะคะ
เอฟ ซี เยอะนะพี่จุกของเรานะ
แล้วก็เป็นเรื่องของความปรารถนาดีที่ส่งมอบให้กันด้วยนะคะ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy